สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูเห็ดกันค่ะ เห็นเพื่อนบอกว่าอยู่ในนี้มีเห็ดนะคะ เราจะมาดูกัน ตรงไหนเอ่ย จะลึกแค่ไหน มีเห็ดตรงไหนเอ่ย เห็ดอะไรอยู่ตรงไหนคะ เห็ดไปไหนเอ่ย โอ้ ทำไมเราไม่เห็นเห็ด ไม่มีเลย มันก็เป็นอยู่ที่ ตรงไหน ไม่เห็นมีเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มีเห็ดนะคะ เห็ดขอนสนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อู้ได้เก็บเห็ดขอนสนค่ะพี่น้องจ้า ได้เก็บเห็ดขอนสนอีหลีค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ค่ะ นี่ค่ะ ได้เก็บเห็ดขอนสนนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ อ๋อ พี่น้องค่ะ เนี่ยนะ เห็น นี่คือเห็ดขอนสนนะคะเพื่อนๆจ๋าขึ้นเยอะมาก ขึ้นเยอะมากจ้าเพื่อนๆค่ะ โอ้โห แน่นอนค่ะ เห็ดขอนสนจ้าพี่น้องจ้า เลิศมากค่ะพี่ๆค่ะ นี่คือเขาเต็มเลยนะคะเนี่ย คือเขาจะเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆจ้า คือ อือฮึ นี่ค่ะ เขากำลังขึ้น เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ยสะอ่อน พี่น้องจ๋า โอเค เราเพิ่งจะเก็บนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะมีให้เห็นเยอะแยะมากมาย อือฮึ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดขอนสน โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้องจ๋า ได้เก็บเห็ดขอนสนปีแรกค่ะ เอ้ย ครั้งแรกในปีค่ะ ได้เก็บเห็ด ครั้งแรกของปีนะคะ เพื่อนๆจ๋า อือฮึ ค่ะ พี่น้องค่ะ อืม พี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ด มันเห็ดแชมปิญองนะคะ พี่น้องจ๋า อุ้ย เขาแตกอ่ะ นี่ค่ะ อือฮึ อุ้ย อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดของเราก่อนนะคะ อันนี้เป็นเห็ดอะไรเอ่ย อันนี้เป็นเห็ดสีม่วงนะคะ เพื่อนๆคะ ตายแม่เจ้า เราจะได้เก็บเห็ด นี่ค่ะ เราเก็บเห็ดขอนสนนะคะ